สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนิลรัตฟาร์มเห็ดอีกแล้ว วันนี้มี อ่า คอมเมนต์ถามนะครับว่า แคะเม็ดข้าวฟ่าง แล้วต้องแคะใยขาวๆไหม ถ้าแคะจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าแคะหรือไม่แคะดี เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวหาก้อนก่อน อันนี้ก้อนกำลังแกะไปเมื่อวาน กำลังเห็นคอมเมนต์เมื่อวานเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เป็นนางลม นางลม นางฟ้า เหมือนกันครับ แคะเหมือนกัน ลมกับนางฟ้า เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้มันเริ่มออกละ เนี่ยครับ อันนี้มันออกมาแล้ว แค่เมื่อวานมันก็มีออกอ่ะ มันเริ่มดันนิดๆหน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ เห็นไหม อ่า นี่ครับ อ่า เนี่ย คือใยเห็นใยขาวๆไหมครับ ปกติมันจะ ไอ้ที่มันมีเม็ดข้าวฟ่างแคะไปหมดละ อ่า ปกติมันจะมีเม็ดข้าวฟ่างครับ เม็ดกลมๆอ่ะ เม็ดข้าวฟ่างอยู่ตรงเนี้ย ในเนี้ยเต็มครับ แล้วเราใช้ปลายช้อน สะกิด ย้ำว่าสะกิดนะครับ สะกิดแล้วจะเห็นเนื้อเยื่อเนี่ยครับ ขาวๆ เนี่ย ขาวๆในรูนี่เลย อันนี้ไม่ใช่ขี้เลื่อยนะครับ เป็นเยื่อ เยื่อเห็ด ใยเห็ดเนี่ย เห็นไหม เป็นใยเห็ดนะครับ แคะให้เหลือประมาณเนี้ย แคะแค่เม็ด อันไหนออกได้ก็ออก อันไหนเม็ดออกไม่ได้ก็ ผมก็ไม่แคะ เห็นไหม มันติดอยู่ มันออกไม่หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดอกแรก ดอกมันออกมาปุ๊บ แล้วเราเก็บมันก็เราทำความสะอาดอีกทีมันก็หายไป นี่ครับ สมมุติว่าถ้าเราแคะอย่างเงี้ย แล้วปล่อยให้เหลือแต่ใยอย่างเงี้ย มันจะออกเร็วครับเนี่ย มันจะออกมาเร็ว เนี่ย มัน เห็นไหมครับ มันจะเป็นตอนเล็กเห็นไหมเนี่ย ในเนี้ย เนี่ย มันจะออกเร็ว แต่ถ้าเรา นี่ อันนี้ออกเร็วครับ มันก็ออกมาเร็วเลย ถ้าเราแคะเอี่ยมเลยนะครับ แบบไม่มีใยสีขาวหายไปเลยเนี่ย เห็นขี้เลื่อยเลยนะ ถ้าเห็นขี้เลื่อยเนี่ย มันจะออกช้า กว่ามันจะ กว่ามันจะกลับมาสร้างใยตัวเนี้ย อีกรอบนะครับ นานครับ เจ็ดถึงสิบ วัน เนี่ย มันจะกลับมาสร้างใย อย่างนั้นเราก็แค่แค่เม็ดข้าวฟ่างออก เอาแค่สะกิด ขูดขูดสะกิดออกเนี่ยครับ ออกเนี่ยเนี่ยนะ อันนี้ อันนี้คือก้อนที่แคะเมื่อวานนะ นี่มันยังไม่ออก มันประมาณอีกสักสองสามวันมันก็ออกแล้วครับ พวกนี้มันจะเห็นเยอะ แต่ก็เริ่มออกแล้ว แต่ถ้าเราแคะเอี่ยมเลย เห็นไม่เห็นขี้เลื่อยในนี้เลยนะครับ ออกช้าแน่นอน แต่ถามว่าออกไหม ออก ไม่มีผลอะไร แต่จะช้าหน่อย มันจะออกช้าหน่อย แต่ถ้ามันมีใยขาวๆติดอะ บางทีข้ามคืนมามันก็ออกแล้วครับ เพราะใยขาวๆเนี่ยมันคือเห็ด เราแค่สะกิดพอ เนี่ยครับ ทุกก้อนผมจะแค่แบบเหลือสีขาวๆไว้เลยนะครับ เอาแค่เม็ดข้าวฟ่างออก มันจะมีบางก้อนแค่นั้นนะครับ ที่แบบหลุด หลุดออกมาแบบเห็นขี้เลื่อย อันนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ออก แต่มันจะออกช้ากว่าพวกนี้ แคะได้เหมือนกัน แต่หน้าแรกดีที่สุดซื้อก้อนมาปุ๊บ ย้ำเลยครับ ซื้อก้อนถาม ถ้าเราซื้อก้อนมาเราถามคนขายเลยครับว่า เขาหยอดวันที่เท่าไหร่ เรากะไปเลยนะครับ สามสิบสามวันถึงสามสิบห้าวันถึงจะแกะ สมมติว่าเรารับเขารับรับที่เขามาสามสิบวัน สามสิบวันเรามาไว้ในโรงเนี่ยให้ความชื้นพื้นสแลมสแลมยกขึ้นครึ่งเลย ครึ่งโรงครึ่งครึ่งโรงเนี่ยครับครึ่งโรงรอบโรงเลยนะ ครึ่งโรงปุ๊บ เราก็รดน้ำพื้นกับสแลมไป สามสิบห้าครบสามสิบห้าปุ๊บเราไว้ประมาณห้าวันเนาะสี่วันห้าวัน ยังไม่ได้แกะนะยังไม่ต้องรดก้อนเลยนะครับ วันที่หกวันที่สามสิบหกเราก็เริ่มแคะหน้าก้อนอย่างนี้เลย สะกิดย้ำว่าสะกิด สะกิดอย่างเดียวนะ คือสะกิดดีที่สุดนะครับ สะกิดปุ๊บ อีกสองสามวันสมมติว่าเนี่ยอย่างผมสะกิดเมื่อวานใช่ไหมครับเมื่อวานผมก็ยังไม่รดน้ำผมก็ปล่อยอย่างนี้เลยผมก็ทำเหมือนเดิมรดน้ำพื้นกับสแลม อีกประมาณสามวัน ผมเริ่มเห็นตอขึ้นเยอะละ เห็นตอมาปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นตอขึ้นหรือดอกออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เริ่มลด ประมาณสามวันผมก็ลด ถ้าเห็นตอปุ๊บผมก็ลดละ ลดบนก้อนนี่รดน้ำบนก้อนปุ๊บ ครบสี่หรือห้าวันอะไรเงี้ยมันก็จะออกเลยครับออกมาพึบเลยมันก็จะออกมาเรื่อยๆให้เราเก็บมันก็จะออกพร้อมกันนะ ถ้าเราแคะเหมือนกันแต่ถ้าเป็นใยขาว ใยขาวไอ้ถ้าเป็นแคะจนถึงขี้เลื่อยขาวก็ต้องรอให้มันสร้างใยสีขาว ก็คือใย แบบที่ให้ดูตะกี้ คือใยแบบนี้นี่ ไหนวะเพื่อนไหนละ นี่เป็นใยอย่างนี้ให้มันสร้างอย่างนี้แล้วมันถึงจะออก อย่างนั้นเราแค่แบบสะกิดเลยดีกว่าให้มันเป็นใย แล้วก็ให้มันออก ดีกว่า นะครับอันนี้คือที่ฟาร์มทำ อันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ ย้ำสรุปนะครับย้ำแคะแค่เม็ดข้าวฟ่างโดยการสะกิด ให้เหลือสีขาวๆเป็นใยสีขาวๆดีที่สุดแต่ถ้ามันเห็นสะกิดแล้วมันหลุดมาเป็นแผ่นเห็นขี้เลื่อยก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันมันก็ออกเหมือนกันแต่มันจะออกช้า สรุปแล้วไม่มีผลเสีย เสียแค่ช้ากับเร็วแค่นั้นเอง โอเคนะครับสรุปให้ละแล้วก็ อย่าลืมกดถูกใจติดตามกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปถ้ามีคำถามใต้คลิปเลยครับ พิมพ์ไอ้โพสต์ไว้ใต้คลิปหรือแสดงความเห็นไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วผมจะมาทำคลิปให้เนาะ โอเคครับวันนี้ คลิปนานหน่อยหกนาที เดี๋ยว รอติดตามคลิปหน้าว่าเรา จะมีคลิปอะไรอีก สอบถามได้นะครับ ใต้คลิปเลย โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน